โอ้ย
หาวแรงมาก อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มพังๆก่อนเลยเนาะใกล้จะครบ แล้วนะคะ20กว่าคน สอนต่อก่อนนะจ๊ะ หน้าจอไหนอยู่แล้วนี่ หนูเห็นสไลด์แล้วใช่ไหมคะ ตัวอย่างเรื่องที่แยกใจความสำคัญได้ยากใช่ไหมคะ เห็นสไลด์นี้ไหม
เห็นค่ะ
โอเคจ้า อ่ะ ต่อนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ได้ลองเขียนเรื่องและจากคำนามนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แยกเก็บค้นสืบค้นได้ยากอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างเรื่องที่แยกใจความสำคัญได้ยากนะคะ อย่างเช่นการขอความร่วมมือนะคะ เรื่องตรงนี้ขอความร่วมมือก็คืองงไง ก็คือแบบว่าจะขอความร่วมมือเรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องเขียนไปให้ชัดเจนว่าเรื่องเนี้ยนะคะจะขอความร่วมมือให้คนที่เขารับหนังสือเราอะทำอะไร จะให้เขาทำอะไร ก็อย่างเช่นเรื่องนะคะ ขอความร่วมมือจากใคร ขอความร่วมมือให้ทำอะไรนะคะ จากใครทำอะไร การเขียนเรื่องอย่างนี้นะคะ จะแยกความแตกต่างจากเรื่องอื่นนะได้ยาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาขอความร่วมมือให้เราทำอะไร อาจจะมีเรื่องขอความร่วมมือเรื่องอื่นๆอีกก็ได้นะคะ หลายเรื่อง ซึ่งแบบว่าในหน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ยก็คือต้องเป็นหน่วยงาน support เป็น support เขาต้องช่วยนะคะ ในการจัดดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ย อย่างตอนนี้มีพี่รุ่นพี่คนหนึ่งเหมือนกันที่เขาอะไรนะ เขาไปฝึกงานที่สำนักงานพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์อะนั่นแหละนะคะ อยู่ที่ราชบุรี แล้วเขาก็เป็นหน่วยงานที่จะต้อง support ประชาชนนะคะ อย่างเช่นมีการไปแจกถุงยังชีพอย่างนี้เนาะ ไปแจกถุงยังชีพ มีการไปรับผู้ป่วย สมมติเป็นโควิดอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีการประสานงานหาเตียง หาโรงพยาบาล หา hospital ให้อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีการจัดสรรพวกเรื่องของเบี้ยเลี้ยงคนชรานะคะ เหล่านี้จริงๆอ่ะเขาก็จะเจอจดหมายที่เข้ามาขอความร่วมมือเขาเยอะมากเลยนะขอความร่วมมือให้ไปแจกของตรงนั้น ขอความร่วมมือให้ไปรับผู้ป่วยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยงานในลักษณะนี้แล้วเจอแต่หนังสือที่เขียนว่าขอความร่วมมือ ขอความร่วมมืออย่างเงี้ย มันก็ <laughs> คือแบบอะไรอ่ะใช่ไหมคะ มันไม่รู้ ดังนั้นการเขียนเรื่องในลักษณะนี้ต้องระบุไปเลยนะคะ ว่าจะขอความร่วมมือเรื่องอะไรจากใคร จะได้แบบชัดเจนไปเลย ไปเลยนะคะอันนี้ก่อนนะ ต่อไปอ่ะเมื่อกี้เรื่องจบแล้วนะ เรื่องจบแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการเขียนคำขึ้นต้นหนังสือราชการบ้างนะคะ การเขียนคำขึ้นต้นของหนังสือภายนอกและหนังสือภายในนะคะ อันนี้จะใช้คำขึ้นต้นเหมือนกันเลยนะ โดยใช้ตามฐานะของผู้รับหนังสือนะคะ โดยใช้ตามฐานะของผู้รับหนังสือ ก็อย่างเช่นนะคะในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะใช้คำว่าเรียน นะเรียนอธิบดีกรมที่ดินเรียนนายประวีณนครอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็จะมี บางกรณีพิเศษเหมือนกันนะคะอันนี้ก่อนโดยปกติใช้คำว่า เรียนต่อท้าย ต่อด้วยชื่อนะคะแล้วก็ตำแหน่ง เรียนคุณ ขอบคุณสมบูรณ์วงศ์ อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเคสทั่วไปก็คือใช้คำว่าเรียนแต่ในกรณีพิเศษนะคะในกรณีพิเศษเราจะใช้คำว่ากราบเรียน นะคะกราบเรียนสีเหลืองๆนี่เนาะตรงกลางที่ครูวงไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการเขียนหนังสือถึงคนเหล่านี้ นี่หนังสือถึงผู้ดำรงตำแหน่งที่สูงเป็นพิเศษนะคะมีใครบ้าง1มีประธานองคมนตรี ตอนนี้ <coughs> องคมนตรีเนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนพระองค์นั่นแหละนะคะในการ อาจจะออกไปทำงานไปพูดไปดูแลสิ่งต่างๆนะคะก็คือถือว่าทำงานแทนพระองค์ ด้วยนั่นเองอย่างราชภัฏเราเนี่ยก็จะมีองคมนตรีมา หลายครั้งเลยนะคะก่อนช่วงโควิด แล้วเวลามาทีนึงเดี๋ยวนี้ก็ปิดถนนด้วยนะ เดี๋ยวนี้เขากั้นถนนมันมีเสด็จเลยนะคะประธานองคมนตรีนายกรัฐมนตรีนะคะประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภาศาลฎีกานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประธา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 นอะไรทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นหน่วยงานที่แบบบริหารบ้านเมืองเนาะองคมนตรี รัฐมนตรีสภาศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองนะคะประธานกรรมการการเลือกตั้งประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่แบบ ทำงานเกี่ยวกับการบริหารบ้านเมืองทั้งสิ้นเลย นะมีรัฐบุรุษด้วยนะ รัฐบุรุษก็อย่างเช่นนี่ค่ะที่ตายไปแล้วก็คือ เปรมติณสูลานนท์เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ารัฐบุรุษ ก็คือเป็นเหมือนกับว่า คนที่ ปกป้องดูแลรักษาบ้านเมืองทำกิจกรรม ที่แบบว่าที่ทำคุณงามความดีต่อบ้านเมืองแล้วก็มีอายุยาวนานอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้เปรมก็เกือบ100นะกว่าจะเสียนะคะ แบบเยอะมาก หนังสือนะคะ ถึงผู้ดำรงตำแหน่งทั้งหมดที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะจะใช้คำว่ากราบเรียนนะเป็นเฉพาะเจาะจงไปนะคะข้อที่2หนังสือถึงพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ใช้คำขึ้นต้นตามที่กำหนดไว้เป็นพิเศษในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณนะคะคือปกติแล้วก็จะไม่ค่อยมีใครเขียน ก็จะไม่ค่อยมีใครเขียนหนังสือถึงพระบรมหรอก ส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนถึงแบบสำนักพระราชวังอะไรอย่างนี้ไปนะคะ เพื่อให้ดำเนินการอะไรบางอย่างเงี้ย แล้วก็หนังสือถึงพระภิกษุสงฆ์นะคะ จะใช้ คำขึ้นต้นก็นมัสการนะ ทีนี้มีหมายเหตุนิดนึงนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าเรา มีสิ่งที่เราไม่แน่ใจ สมมติเราไม่รู้ว่าเรื่องเนี่ยเขียนยังไง หรือว่าจะเขียนถึงหนังสือถึงหน่วยงานนี้คนคนนี้นะคะ ต้องเขียนยังไงถึงจะถูกเราก็สามารถที่จะไปเปิด นะคะ ให้เปิดเช็คระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ว่าด้วยงานสารบรรณปีแรก 2526 นะคะ จริงๆจะใช้ได้อยู่ไหมก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้อยู่ไหมใช้ได้ แต่ว่ามันก็จะมีฉบับใหม่ที่ครูเคยให้ดูไปแล้วในบทที่1เนาะ ก็จะเป็นพวกฉบับปีปรับปรุง 2560 ปีล่าสุดอันใหม่สุดเลยก็คือปี 2564 นะ การจะทำงานสารบรรณต้องมีคู่มือเอาไว้เสมอนะคะ เพื่อป้องกันการถกเถียงว่าน้องทำผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ เพราะบางทีการทำงานกับคนที่อายุมากกว่าอย่างคนที่ทำงานสารบรรณมานานๆเนี่ย ก็อาจจะทำด้วยความ เคยชินอะไรเงี้ย ดังนั้นก็อาจจะต้องมีการเช็คระเบียบนะคะ ว่าทำแบบนี้ถูกต้องหรือยัง หรืออะไรแบบนี้ไป ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นคำขึ้นต้นของหนังสือประทับตรา เมื่อกี้ภายนอกภายในไปแล้วเนาะ คำขึ้นต้นของหนังสือประทับตรานะคะ จะใช้คำว่าถึงคำเดียวกันหมดเลย เนาะ อันนี้ไม่มีพลิกแพลงอะไรเลย คือจำได้ก็ทำได้นะคะ ถึงคำเดียวกันหมดนะคะ และถ้าถึงส่วนราชการหรือหน่วยงานก็ต่อท้ายด้วยชื่อส่วนราชการหรือหน่วยงานนะคะ ส่วนใหญ่คือหนังสือประทับตราเนี่ยเราจะเขียนถึงหน่วยงานเท่านั้นนะ เราจะไม่เขียนถึงบุคคลทั่วไปโดยปกติ ดังนั้นก็เลยจะใช้คำว่า ถึง กรมสรรพากรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เขียนว่าถึงอธิบดีกรมสรรพากร ถ้าเขียนถึงบุคคลก็ต่อชื่อต่อด้วยชื่อบุคคลเลยนะคะ จะไม่ใช้ตำแหน่ง แต่อีกคำว่าถึงในปวีณนคร ถ้าเป็นหนังสือประทับตราเนี่ย ก็มีใช้น้อยมากเลยนะ นอกจากจะเป็นหนังสือรูปแบบเฉพาะอย่างเช่น หนังสือเกี่ยวกับการฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการให้ประทับตราบางอย่าง ก็เกิดขึ้นได้แต่มีน้อยมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าเรียน การเขียนเนื้อเรื่องนะคะ การเขียนเนื้อเรื่อง มาดูย่อหน้า แต่ละย่อหน้าก่อนนะว่าเขียนยังไงบ้าง เนื้อเรื่องของหนังสือภายนอกภายในนะคะ เนื้อเรื่องของหนังสือภายนอกภายใน ส่วนประกอบของมันอ่ะย่อหน้าที่1สีส้มอันที่1ย่อหน้า1นะคะ เหตุที่มีหนังสือไปนะคะ ย่อหน้า2นะคะอ่ะ แบบที่2เนาะกรอบสีส้มอันที่2ก็จะมี2ย่อหน้าคือเหตุที่มีหนังสือไปแล้วก็มีเรื่องต่อเนื่อง ส่วนใหญ่หนังสือภายนอกจะเป็นแบบที่2นะคะส่วนใหญ่หนังสือภายนอกจะเป็นแบบที่2คือมี2ย่อหน้า นะคะหรือแบบที่3มีเหตุที่มีหนังสือไปแล้วก็มีเรื่องต่อเนื่องและผลของเรื่องนั้น มี3แบบให้เลือกสรรนะคะถ้าเป็นย่อหน้าที่1แบบที่1เนี่ย จะเป็น บันทึกภายใน ส่วนมากนะคะจะเป็นบันทึกภายใน หนังสือราชการภายในเป็นบันทึกข้อความที่แบบว่า ย่อหน้าเดียวเลยจบเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ไม่เยอะไม่ซับซ้อน นะคะแจ้งเฉยๆก็จะใช้คำขึ้นต้นนะคะส่วนมากก็จะเป็นคำว่าเนื่องด้วย ด้วยหรือจาก ย่อหน้านี้เราจะใช้เพื่ออธิบายถึงสาเหตุหรือเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้ต้องเขียนหนังสือฉบับนี้ขึ้นมานะคะอันนี้คือย่อหน้าที่1ย่อหน้าเดียวไปเลย นะส่วนมากจะใช้ในหนังสือภายใน ส่วนอันที่2นะคะกรอบที่2จะเป็น2ย่อหน้านะมีเหตุที่มีหนังสือไป นะคะมีเหตุที่มีหนังสือไปก็คือ ย่อหน้าแรกเท้าความเดิมก่อนเหตุที่เราต้องใช้มีการเขียนหนังสืออันนี้ไปเพราะอะไรแล้วก็ขึ้นย่อหน้า2คือดังนั้นต้องการให้เขาทำอะไร นะก็จะใช้ขึ้นต้นด้วย คำว่าดังนั้นหรือคำว่าด้วยเหตุนี้ นะคะแล้วก็จุดจุดจุดบวกไปว่าต้องการให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะคะแล้วก็อะไร อันที่3นะคะก็จะมี เพิ่มขึ้นมาด้วยว่าผลของเรื่องนั้นน่ะเป็นยังไง อย่างเช่นเราบอกว่า เนี่ย เรื่องเดิมก็คือเราขอ ประชาสัมพันธ์การรับสมัครเด็กฝึกงานไปนะคะจะให้หน่วยงานเรื่อง นี้ทราบ เรื่องต่อเนื่องก็คือว่า บัดนี้ดังนั้นดังนี้ดังนั้น ดังนั้น หน่วยงาน จึง ได้รับนักศึกษาฝึกงานที่สนใจเข้ามาสมัครงานเป็นนักศึกษาฝึกงานกับเราจำนวนกี่คน ได้แก่นางสาวนี่นี่นี่ แล้วก็จะให้เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือผลที่เกิดขึ้น ก็ได้เหมือนกันจะใช้แบบไหนก็ได้ไม่ผิดนะคะแล้วแต่เรื่องที่เหมาะสม แล้วแต่เรื่องที่เหมาะสมนะคะว่าสมมติเรื่องนี้เราจะเขียนแบบ2ย่อหน้าดีกว่าเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ หรือถ้าเป็นเรื่องสั้นๆแค่แจ้งเฉยๆเราอาจจะเขียนแค่ย่อหน้าเดียว เพื่อที่แบบว่าอ่ะแจ้งเสร็จจบเลย ไม่เยินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ อันนี้จะเป็นการเขียนเนื้อเรื่องนะคะ การใช้ถ้อยคำและวรรคตอนนะคะ ขึ้นต้นเห็นไหม เหตุที่มีหนังสือไปนะคะย่อหน้าแรกจะขึ้นต้นด้วยคำว่าด้วยหรือเนื่องจาก นะคะ กล่าวถึงเรื่องที่ไม่เคยติดต่อกันมาก่อนเลย ด้วยอะไร เนื่องจากอะไร นะคะ ย่อหน้าที่3กับ4นะคะ ตามหรือตามที่หรืออนุสนธินะคะคำว่าอนุสนธิก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ น้อยมากก็จะเป็นตามหรือตามที่นี่แหละ การขึ้นต้นด้วย โดยใช้คำว่าด้วยหรือเนื่องจากนะคะ ใช้ในกรณีที่เป็นเรื่องใหม่ ไม่เคยติดต่อกันมาก่อนเลยนะคะ ระหว่างผู้มีหนังสือไปกับผู้รับหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนั้น นะคะ อย่างเช่นกรณีที่ใช้คำว่าด้วย นิยมใช้ในกรณีที่บอกกล่าวเล่าเหตุที่มีหนังสือไปโดยเกริ่นขึ้นมาลอยๆนะคะ แล้วก็กรณีที่ใช้คำว่าเนื่องจากก็คือ เป็นการขึ้นต้นเนื้อเรื่องโดยใช้คำว่าเนื่องจากนิยมใช้ในกรณีที่อ้างเป็นเหตุหนักแน่นที่จำเป็นต้องมีหนังสือไป เพื่อให้ผู้รับหนังสือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเนื่องจากใช้กับสถานการณ์จริงจังนะคะ ต้องหาข้อสรุปหรือข้อปฏิบัติร่วมกัน สองอันนี้เนาะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเวลาใช้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงขนาดนั้น สามารถที่จะใช้ ได้ทั้งสองอันแหละ ก็จะเป็นด้วยกับเนื่องจากเนาะเนื่องด้วยอะไม่ค่อยมีเพราะเนื่องด้วยจะถือว่าเป็นแบบฟุ่มเฟือย ขึ้นต้นหนังสือราชการนะคะจำไว้ ไม่ด้วยก็เนื่องจากถ้าสองคำนี้ขึ้นก็คือโอเค คือถูกคือเรียนมา ต่อไปการเขียนเนื้อเรื่องให้กระทัดรัดนะคะ เดี๋ยวครูค่อยมาขึ้นเรื่องนี้ครั้งหน้าก็ได้หลังจากสอบเสร็จ นะเดี๋ยวตอนนี้ขอบอกแนวข้อสอบก่อน เพราะว่าเรื่องนี้ยาวมาก เดี๋ยวต่อเรื่องนี้แล้วคราวหน้าครูจะได้หัดเขียนไปด้วยเลย ค่ะ เราจะหยุดไว้ที่สไลด์ที่16นะทุกคน แต่ครึ่งบทแหละโอเค มาดูแนวข้อสอบกันก่อนค่ะ สัปดาห์หน้า